สวัสดีค่ะ ก็จะมารีวิวลำโพงบลูทูธนะคะ แต่ลำโพงบลูทูธอันนี้จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ก็คือลำโพงบลูทูธนี้จะมีไฟฉายด้วยนะคะ เปิดไฟฉาย นี่ ไฟฉาย นี่นะคะ แล้วก็จะตรงนี้ไม่ต้องใช้ถ่านนะคะ ก็คือว่ามีที่สายชาร์จให้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี เสียบเมมนะคะ เอฟ เอ็ม ได้ด้วย แล้วก็เสียบไมค์ร้องเพลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไออย่างต่อบลูทูธในโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็คือทำได้เหมือนปกติเครื่องอื่นนะคะ ก็มีสายให้ แล้วก็มีสายชาร์จให้นะคะ ในกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีน้ำเงินแดงดำนะคะ สามสีค่ะ เสียงก็คือปกติเลย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ
ปังปังปังปีสุดปังปัง
นี่ก็เสียงเปิดธรรมดาไว้
สุด ปัง Pretty girls on my bestie สุด
สั่งได้นะคะ พรุ่งนี้โกะไปกรุงเทพค่ะ ใครสนใจทักเลยค่ะ